สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะเรายังอยู่ในช่วงของข่าวที่ต้องตั้มไว้ก่อนนะคะช่วงนี้อะไรไม่ว่าต้องตั้มเอาไว้ก่อน มีไปถึงกกอกดุ้งดอกกันบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะตามไปดูค่ะ ค่ะพอมีหลายเสียงผู้วิเคราะห์หลักๆหลายคนพูดถึงว่า ไอ้คดีที่เอา ตั้มได้มีโอกาสจะเอาทนายตั้มเข้าสังเตได้ผิดได้เนี่ยนะคะ ก็คือ39 71เนี่ย ไม่อะไรแล้วแต่39เนี่ยต้องเอาให้ได้เพื่อที่จะมาถึงการฟอกเงิน แล้วก็ยึดทรัพย์ได้นะคะ ทีนี้ พอจุดนี้เพราะว่าไอ้ตัวเริ่มต้นเราจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือการยังไงก็ได้ ต้องจับไอ้ตั้มให้ได้ แม้ว่าจะเริ่มจาก71ที่ดิฉันได้พูดเอาไว้ว่า วันนี้มันได้พิสูจน์แล้วว่าไอ้71เนี่ยมันไม่มีประโยชน์มันไม่เป็นจริงแล้วตั้มสู้ตรงนี้ได้อยู่แล้ว วันนี้ก็เลยต้องมีการออกมาพยายามให้สื่อพูดถึง71มีพิรุธอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็จากตามที่บอกเนี่ยยิ่งออกมาพูดเน้นยิ่งเห็นพิรุธเขาบอกว่าไอ้71เนี่ย มันเป็นเสน่หาไม่ได้หรอกเพราะว่าคู่สัญญาที่อ้อยไปเซ็นชื่อไว้ในการพัฒนาเว็บไซต์ไอ้เรื่องหวยออนไลน์เนี่ยนะคะ เขาได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ตรงนี้ดิฉันเคยเรียกถามมานานแล้วว่า ไปลงวันไหน ขอดูหน่อยได้ไหมไอ้บันทึกประจำวันที่ลงเนี่ย ตกลงมันยังไง ลงไว้ว่ายังไง ลงไว้เมื่อไหร่ ไปลงนั้นเพื่ออะไร แล้วไอ้คู่สัญญาคนนี้ได้ถูกเรียกตัวไปสอบด้วยหรือเปล่า ใครเป็นคนสอบปากคำตั้งแต่ตอนไหนยังไงไอ้71มันถึงไม่ไปถึงไหนสักที ตรงนี้แหละค่ะมีการเอา71ขึ้นมาแล้วก็มีการคือแทนไม่มีสื่อคนไหนตามไปหาไอ้เจ้าของเว็บนาคีนี่เลยนะคะ ไอ้เว็บนาคีเนี่ยมันมีอยู่ จริงอยู่แล้วนะคะเล่นหวยออนไลน์หวยจีนเราไม่เห็นเลยว่าไอ้เจ้าของเว็บนาคีเนี่ยถูกสื่อไปถามไปอะไรยังไงไม่มีทั้งที่จะเป็นตัวชี้แนะได้เลยว่านี่นะไอ้ตั้มมันไม่ได้ได้โดยเสน่หานะมันมีการคุยกับผมผมมีการคุยกับเจ้าของเงินอย่างนู้นอย่างนี้อะไรยังไงไม่มีค่ะแต่วันนี้ไปถามใครไปให้ตำรวจยืนยันว่าอ้อคนนี้มา ลงบันทึกประจำวันจริง ไอ้ตัวบันทึกประจำวันก็ไม่ได้เอาให้ดูลงจริงหรือเปล่าลงเพื่ออะไร อย่างที่ดิฉันบอก ตามที่ทนายตั้มเล่าว่าอ้อย จะให้เงินเนี่ยแล้วก็บอกว่าให้ตั้มไปหาสัญญาอะไรมาไม่งั้นเอาเงินออกจากฝรั่งเศสไม่ได้ ทางฝรั่งเศสไม่ยอมค่าใช้จ่ายในการเอาออกจะสูงกว่าการ มีสัญญาว่าลงทุน นั่นก็คือไปหานิติกรรมอำพรางมาให้พี่ชิ้นหนึ่งตั้มก็บอกเอามีสัญญาอันนี้อยู่ในมือเอาไหมนั่นก็คือก็คุยกันคือทั้งไอ้ตัวเว็บคือ3คน ตั้ม อ้อย แล้วก็คู่สัญญาที่เป็นบริษัทพัฒนาโปรแกรมเนี่ยรู้กันอยู่ ว่าฉันเอาใบนี้ไปนะเธอทำอันนี้ไปนะเขาอาจจะได้อะไรบางส่วนเท่านั้นเองในการที่ยอม ทำอันนี้ให้ แต่รู้กันว่าเราจะไม่จ้างจริงนะเราเพื่อที่จะแค่เอาเงินออกมา เพราะถึงเขาบอกว่าไป ลงบันทึกประจำวันไว้วันที่15เพื่อที่จะบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีการไปฟ้องร้องอะไรกันแล้วฉันจะได้ไม่โดน คือฝั่งคุณผิดสัญญาก่อนไม่ใช่ฝั่งฉันผิดสัญญาไม่ส่งงานไม่อะไรให้ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ อันนั้นเพื่อที่อะไร เพื่อที่จะได้มีหลักฐานชัดเจนว่าที่ฉันไม่ทำอันนี้เพราะว่าฉันก็ไม่ได้ได้เงินมา ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการรู้กันอยู่แล้วหรือเปล่า ทำไมเราไม่เห็นบันทึกประจำวันอันนั้นทำไมไม่มีการไปสัมภาษณ์ไอ้เว็บนี้ว่าได้คุยอะไรกับอ้อย ไอ้ตรงเนี้ยบอกว่า ทุกคนตกใจว่าทำไมจ้างแค่20 ล้านแล้วตั้มมาเอา71 ล้าน ตอนหลังก็มีการออกมาอธิบายว่าอ๋อ20 ล้านเป็นค่าจ้างนะใช่พอดิฉันบอกว่าอ้อยสัญญาที่อ้อยเซ็นมันคือ71 ล้านนะ เขียนลงไปชัดเจน ว่า2 ล้านยูโร เพราะฉะนั้นอ้อยรู้อยู่ ว่ามันเป็น71 ล้านมันเป็นตัวจำนวนเงินที่อยากจะเอาออกจากประเทศฝรั่งเศสแล้วเอามาให้ตั้ม ก็เลยมีการเสริมว่าอ๋อก็นี่ไงไอ้เงินที่เหลือไอ้ส่วนจาก20 ล้านนั่นก็คือเงินที่จะไว้เป็นทุนซื้อลอตเตอรี่ มาวางขายในออนไลน์ นี่แหละค่ะ ตรงนี้ถึงได้น่าสนใจยิ่งทำให้เห็นชัดว่าไอ้71 ล้านเนี่ย มัน เป็นการตั้งเรื่องขึ้นมาเท่านั้นเพื่อที่จะตามตะครุบตั้ม อ้อยทำทำไม อ้อยทำไปโดยบังเอิญและมีคนไปเอาอ้อยมา เชิด หรือว่าอ้อยทำ เพราะว่ามีคนเชิดไว้ก่อนแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่า อ้อยมาแจ้งความเอิกกระเริกเลยมีการเตรียมมีการนั่นอาจจะดูว่าเชิดจนเกินไปจึงเป็นการแจ้งความก่อนที่ ปากช่อง แล้วค่อยมาให้คนเชิดหรือเปล่าตรงนี้น่าคิดค่ะ ตรงนี้น่าคิด ว่าวันนี้อ้อยสามารถที่จะจับตั้มกับเมีย เข้าไปนอนใน สังเตได้เนี่ยเขามีความสุขมากไหม น่าคิด อยากให้มีสื่อสักหัวสองหัวลองไปถามความรู้สึกของอ้อยดู ใจสลายขนาดนั้นเห็นไอ้ตั้มเข้าคุก น่าจะใจฟูขึ้นไหมคะแต่เขาบอกเขารู้สึกเรื่อยๆไม่รู้สึกอะไรในขณะที่พี่ชายเขา มีความสุขมากที่ตั้มได้เข้าคุกถึงขนาดอวดว่าอุ้ยแม่เขากินคือ เจริญอาหารพอรู้ว่าตั้มเข้าคุก สังเกตไหมคะว่า ลุงเหน่งเนี่ยแกจะต้องอ้างแม่อย่างเดียวอุ้ยแม่พอรู้ว่าตั้มโดนจับเนี่ยอุ้ยโล่งใจเบาเพราะว่ากลัวว่าตั้มจะมาข่มขู่อะไรน้องสาว คือมันเป็นอะไรที่มันเวอร์วังตลอดนะคะในขณะที่คนที่ใจสลายมากใจสลายใจสลายเหลือเกิน วันนี้คนที่ทำให้ตัวเองใจสลายเข้าคุกเขาบอกเขาชิวๆเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเรื่อยๆ อยากให้มีคนไป จ้องส่องไปจ้องไปดูหน้าว่าอ้อยที่ใจสลายเนี่ยวันนี้ดีใจไหมที่ตัวเองสามารถเอาคนใจสลายเนี่ยเข้าคุกจนได้ พร้อมเมียเขา คนที่ตัวเองบอกว่าเนี่ยรักเหมือนน้องชายน้องสาว อยากจะเอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม วันนี้ฝีมืออ้อยส่งสองคนผัวเมียนี้เข้าไปในคุก ใจฟูขึ้นไหมอ้อย ค่ะดิฉันอดไม่ได้ที่ต้องไปจ้องดูว่าอัจฉริยะ จะออกมาเล่นเรื่องอะไร อัจฉริยะเงียบหายไปนานสื่อไม่สนใจนะคะ สื่อเริ่มสนใจเมื่อวันที่อัจฉริยะไปจับมือกับทนายตั้ม อัจฉริยะไปจับมือกับทนายตั้มดิฉันรู้ก่อนล่วงหน้าอย่างที่เล่าให้ฟังมีคนมาพยายามจะติดต่อให้ทนายตั้มยอมจับมือ กับอัจฉริยะให้ได้อย่างนู้นอย่างนี้ เพราะอัจฉริยะอยากจะเข้ามาทำเรื่องที่ไอคอนด้วย ทนายตั้มถ่วงเวลาไว้แล้วก็ดึงเอาทีมทนายแอดเวนเจอร์เข้าไป เดินด้วย ไม่เอาอัจฉริยะมาจับมือกับอัจฉริยะที่หลังนะคะ พอจับมือปุ๊บอัจฉริยะก็เริ่มดังขึ้นมาพอจับมือปุ๊บตั้มโดนเรื่องราวทันทีอัจฉริยะจับมือเป็นเพื่อนกันแล้วต่อไปนี้เราจะไม่นั่นไม่นี่กัน ไอ้นี่ก็เปลี่ยนคำพูดทันทีกลับคำทันทีได้เหมือนกันค่ะวันนี้อัจฉริยะมีคนไปจ่อไหมและอัจฉริยะก็คือมีคนถามเพราะอัจฉริยะบอกว่าเขารู้คนนั้นก็มีข้อมูลเขารู้วันนี้มีนักข่าวถามตรงๆว่าพี่อัจมีข้อมูลอะไรมีหลักฐานอะไรไหมเรื่องเกี่ยวกับนี้โอ๊ยผมไม่ยุ่งเกี่ยวให้เจ้าหน้าที่ก็เป็นคนทำกันแต่อยากจะฝากไปถึงบ้านพระอาทิตย์นั่นคืออยากจะฝากไปหาสนธิซึ่งสนธิ ขำหน้าขำนะคะ เรียกอัจฉริยะว่าท่านอัจฉริยะ หน้าขำมาก สนธิ เรียกว่าท่านอัจฉริยะอัจฉริยะก็เลยบอกว่าอยากจะฝากไปถึงบ้านพระอาทิตย์ก็หมายถึงที่ทีมงานเทพธิดาเดินดินนี่แหละค่ะว่ามีอยากให้ไปสอบปากคำคนคนหนึ่งแล้วจะเป็นประโยชน์กับอ้อยมากลองนึกให้ดีนะคะอัจฉริยะตอนนั้น อยู่ในฐานะหัวหน้าทีมทนายของแม่น้องชมพู่ แล้ว ก็คือเป็นทีมของโจทก์ร่วม เขาได้ยื่นบัญชี พยานโจทก์ร่วมมาด้วยโดยตัวเขาหนึ่งคนที่ครั้งที่เขาไม่มีความรู้ไม่ได้อะไรเลยตัวเขาหนึ่งคนมีอาจารย์ออสหนึ่งคนและมีใคร มีล่ามญี่ปุ่นคนหนึ่งคนที่ เป็นคนแปลข่าวเกี่ยวกับซินโคตรอน ไอคดีแกงกะหรี่อะไรนั่นแหละค่ะเขายื่นมา3คนแต่พออัจฉริยะไม่ได้เป็น โจทก์ร่วมคือถอนตัวไปจากคดีแม่น้องชมพู่ ก็พยานที่ทางโจทก์ร่วมเคยยื่นไว้ก็ไม่ได้มีใครขึ้นสักคนหนึ่งนะคะไม่ได้มีใครขึ้นสักคนหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันอัจฉริยะพยายามจะบอกว่าตัวเองมีผู้เชี่ยวชาญในมือซึ่ง น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับคริปโตอะไรแบบนี้นะคะ พวก digital wallet ทั้งหลายเนี่ยอยากจะให้ทาง สนธิเนี่ยรับเอาไป เป็นพยานด้วยให้สนธิส่งให้ตำรวจไปคืออยากจะไปมีส่วนร่วมว่าพยานคนนี้ตัวเองทำมาก็ไม่ต่างอะไรกับคดีน้องชมพู่หนึ่งนะคะ คือ สิ่งที่อัจฉริยะบอกว่าตัวเองรู้นั่นก็คือรู้มาจากตำรวจบอกค่ะเหมือนกับเพจของดาวแปดแฉกที่ได้ข้อมูลอะไรก็จะตำรวจส่งให้อัจฉริยะก็ได้มาจากพวกดาวแปดแฉกอะไรอย่างนี้เหมือนกัน แล้วแต่เวลาพูดจะดูฉาดฉานกว่าเพราะตัวเอง เปิดหน้าได้อยู่หน้าสื่ออะไรอย่างนี้ได้ว่าเป็นใครในขณะที่ดาวแปดแฉกอาจจะเปิดลำบาก ได้แต่เขียนโพสต์บิ๊กเกรียนก็จะไปเปิดหน้าเปิดตัวก็ไม่ได้เดี๋ยวคนก็จะรู้ว่าเป็นออยสีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกหยอก ทีนี้อัจฉริยะ วันนี้มีข่าวว่าทนายตั้มจะไม่ยื่นประกันตัวแต่จะให้คุณเดือนยื่นประกันตัวคนเดียว อัจฉริยะก็ออกมา ให้ความเห็นผมรู้คือรู้ไปหมดค่ะเรื่องนี้รู้ไปหมดเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าทนายตั้มเนี่ยมีศัตรูเยอะกลัวว่าอยู่นอกคุกแล้วอาจจะโดนสั่งเก็บ ก็เลยอยากเข้าไปติดคุกคุณไม่คิดบ้างเหรอคะว่าในคุกจะมีคนที่ไอ้ตั้มมันส่งเข้าคุกไปกี่ราย ขนาดวันนี้ ครูปรียังไปเยาะเย้ยถากถางเพราะฉะนั้นอย่าง จำได้เรื่องโจ้ถุงดำจำได้ไหมคะที่เขาข่มขู่อะไรกันอยู่เนี่ย คืออัจฉริยะมี จะบอกว่า ตั้มเนี่ยกลัวว่าอยู่นอกคุก จะโดนเก็บจะโดนเล่นงานดิฉันว่าอยู่ในคุกเนี่ยถูกเล่นงานได้ง่ายกว่านะคะ แล้วถ้าตั้มกลัวอยู่นอกคุกแล้วจะโดน โจทย์เก่าเล่นงานเพราะเล่นทำอะไรกับตำรวจไว้เยอะ ดิฉันอยากจะบอกว่า แปลว่าครั้งนี้ไอ้ตั้มมันหาเรื่องโดนจับเพราะว่าการอยู่นอกคุกไม่ปลอดภัยอย่างนั้นหรือ ส่วนตัวดิฉันมองว่า เป็น ทนายตั้มต้องการ จะ เขาเรียกว่าเอาผมไว้ปล่อยเมียผมไปเถอะ เอาผมไว้ปล่อยเมียผมไปเถอะ เพราะเมียจะได้ไปดูแลลูกอย่างน้อยลูกจะได้รู้สึก อบอุ่น แม้ว่าลูกของทนายตั้มจะมีคุณป้าดูแลแต่การที่ ไม่ได้โดนทั้งพ่อทั้งแม่แม่อย่างน้อยแม่ได้ออกมาแม้จะโดนคดีก็ยังสู้ได้ แต่แม่ไม่ต้องติดคุกทนายตั้มเหมือนกับว่าอ่ะผมไม่ยื่นประกันก็ได้ถ้าคุณกลัวว่าจะมีการหลบหนีอะไรไงผมเป็นประกันอยู่ตรงนี้ แต่ให้เมียผมออกไปดูแลลูกดิฉันมองแบบนี้มากกว่านะคะเป็นอะไรที่เรารู้สึก ซาบซึ้ง ตามที่ทนายเจมบอกว่าทนายตั้มรักครอบครัว อันนี้เป็นเรื่องจริง ก็ ดิฉันขำแต่อัจฉริยะซึ่งพยายามที่จะตะเกียกตะกายคือแต่เรื่องนี้ต้องบอกว่าโทษอัจฉริยะคนเดียวไม่ได้นะคะแสงใครๆก็หิวค่ะคนที่ดงดอกยังหิวเลย ค่ะก็มีการไปสัมภาษณ์ไอ้พวยกับอีเถิกกันนะคะก็ตามเคยค่ะ จะมีไอ้พวกที่บอกว่าอุ๊ยองค์ปู่คัดสรรอย่างงู้นอย่างนี้ FC พอตอคนไหนที่บอกว่าองค์ปู่คัดสรรนะคะคุณดูดีๆคุณดูให้ดีถ้าคุณคิดว่าทนายตั้มถูกจับเพราะเตรียมตัวจะหนีเนี่ยอย่าลืมว่าไอ้พวย ที่มันได้ไปโด่งดังที่สตช.ใครเป็นคนวางแผนให้มันได้ออกมา ถ้าทนายตั้มคิดจะดีจริงๆทนายตั้มเคย ช่วยให้ไอ้พวยออกไปได้ถึงสตช.ไม่ถูกจับต่อหน้าลูกๆ ตัวเองถ้าจะหนีบ้างทำไม ถึงไม่รอดจริงไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าองค์ปู่คัดสรรเนี่ยดิฉันว่า FC พอตอ หุบปากดีกว่าค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวองค์ปู่จะคัดสรร ให้คนเนรคุณอย่างไอ้อีสองตัวนี้ในภาพที่เห็นเนี่ยได้รับรู้อย่าลืมว่า ตอนที่ทนายตั้มเป็นทนายให้คุณเขาไม่เคยทิ้งและเขาทำเต็มที่ให้คุณ ไม่ว่าตอนนี้ จะทงจะเทหรืออะไรอย่างตามอย่างที่คุณคิดคุณต้องนึกถึงปากตัวคุณเองด้วยนึกถึงไอ้พวยด่าทนายตั้มยังไงว่าไอ้ทนายรูปหล่อไอ้เฮี้ยนี่ไม่ทำเฮี้ยอะไรเลยสารพัดสารเพที่จะเอามาด่าลับหลังด่ายังไงทุกคนรู้สันดานมันดีเพราะว่ากับทนายสมเกียรติมันก็เอาไปด่าลับหลังให้ทนายตั้มฟังมีเหลือมันจะเอาไม่เอาทนายตั้มไปด่าลับหลังให้ทนายชุดธรรมสังกสีทำเพราะฉะนั้นธรรมสังกสีระวังตัวไว้ด้วยถ้าทำให้มัน ไม่สามารถทำให้มันรอดคุกได้ ก็จะโดนบรรดาลับหลังเหมือนกันเดี๋ยวก็จะองค์ปู่คัดสรร ขนาดทนายตั้มไม่ได้เอาเงินมันไปยังโดนขนาดนี้ธรรมสังกสีแดกเงินมันไปเท่าไหร่ระวังตัวให้ดีค่ะ แต่สองคนผัวเมียนี้ในการให้สัมภาษณ์ก็ยังพูดกลางๆอยู่แต่เห็นความกระเฮี้ยนกระหือรือความสะใจใน พวก FC หรือในคนในนาดิฉันอยากบอกว่าคนพวกนี้ เนรคุณกันทั้งนาจริงๆค่ะ และอีพี่สาวคนโตเนรคุณไม่พอ ไอ้ลูกชายคนเดียวของตระกูลโคตรเง่าสักการะตระกูลหลาโพก็เนรคุณด้วย แน่นอนที่สุดไอ้ไหลก็ต้องพูดถึงเรื่องทนายตั้มอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งที่ตัวเองแต่ก่อนนี้เคยชื่นชมเคยเชิดชูเขาเคยโอ้โหรู้สึกดีมากคือเกาะเอาไว้เพื่อที่จะเอาฐาน FC ของทนายตั้มไปแล้วก็ได้ไปเยอะตอนนี้คลิปของทนายตั้มที่พูดถึงทนายตั้มก็ยังมีรูปทนายตั้มอะไรอย่างนี้อยู่แต่วันนี้มาพูดในเชิงสงสัยเอ๊ะทนายตั้มต้องผิดจริงอย่างงู้นอย่างนี้ถึงมีหมายจับออกมา แต่ว่าคดีไอ้พวยมึงไม่พูดอย่างนี้บ้างล่ะ ตอนไอ้พวยโดนหมายจับน่ะทำไมไม่พูดแบบนี้บ้าง แปลว่าไอ้นี่ต้องผิดจริงตอนที่ไอ้พวยโดนหมายจับไอ้ไหลยังอยู่กับไอ้พวยแล้วก็เข้าข้างไอ้พวยเต็มที่ พอถูกถีบออกมาหลังจากที่ไอ้ขาหมูได้เข้าไป ก็ค่อยมาด่าไอ้พวยทีหลัง แต่ตอนปี21ในขณะที่มีหมายจับไอ้ไหลเข้าข้างไอ้พวยเต็มที่แต่วันนี้มาพูดว่าถ้ามีหมายจับมันก็ต้องอย่างนู้นก็ต้องอย่างนี้ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยเห็นเอกสารไม่เคยรู้ข้อมูลแต่ต้องพูดเพื่อที่จะทำมาหาแดกซะหน่อยหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวดิฉันมีอะไรมาให้ดูตารางที่พวกสื่อทำเอาไว้เนี่ยนะคะดิฉันพูดตั้งแต่ต้นว่าเรื่องของทนายตั้มคดีนี้ที่มันประหลาดก็คือว่าในฝั่งของผู้ กล่าวหา มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในขณะที่คำพูดของทนายตั้ม ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้คงเดิม ทีนี้ลองไปดูความเว่อร์วังของการกล่าวหานะคะ เดี๋ยวขอดูชัดนิดหนึ่งเขาบอกว่านี่นะคะส่องวีรกรรมถูกแฉทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดแล้วก็เอาภาพหน้าทนายตั้มที่แบบหมดหล่อดูน่าเกลียดมากถ้าเราดูแล้วเราจะเห็นว่าเป็นสื่อของอะไรผู้จัดการ อินโฟกรุ๊ปดิฉันออกเสียงเป็นฝรั่งเศสไปสร้างงานนะคะผู้จัดการอินโฟกรุ๊ปนั่นก็คืออยู่ในกำมือของใคร บ้านพระอาทิตย์ค่ะสนธิลิ้มทอง กุลซึ่งเป็นรุกขเทวดาปกป้องคุ้มครองเทพธิดาเดินดินอีกทีหนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาเอามาก็คือว่าหนึ่ง ครูปรีชาใคร่ครวญในคดีหวย30ล้านเขาบอกว่าทนายตั้มไปโกหกอ้างว่าเป็น DSI มาขอดูข้อมูลหลักฐาน ในโทรศัพท์ และหลังคดีปรีชาอ้างว่าตัวเองถูกเรียกรับเงิน 2.5 ล้านบาทเพื่อไม่ให้ถูกฟ้องกลับ อยู่ไม่อยู่เราก็เชื่อคนอย่างครูปรีชา ว่าทนายตั้มไปเรียกรับเงินปรีชา 2.5 ล้านบาทเพื่อไม่ให้ถูกฟ้องกลับ ทุกคนก็รู้ว่าปรีชาถังแตกหมดเงินไปเยอะกับ ทนายกล้วยคนเก่าของตัวเองในการสู้คดีอะไรทั้งหลาย ในการไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ปรีชาหมดเงินไปเยอะใครจะไปเรียกเงินปรีชา 2.5 ล้านบาทจริงไหมคะใครจะไปเรียกเขาไม่ได้ถูกหวย หวยไม่ได้เป็นของเขาเขาแพ้คดี แน่นอนที่สุดในตอนแรกเนี่ยทนายตั้ม พูดอยู่เสมอว่าในคดีนี้แล้วแต่ว่าลุงจรูญจะฟ้องกลับหรือไม่อย่างไร ตอนแรกลุงจรูญจะไม่ฟ้องกลับแต่ลุงจรูญตัดสินใจฟ้องกลับหลังจากที่ถูก ปรีชาและก็พวกพยานฟ้องเอาเยอะแยะมากมายในผงในแผนอะไรอย่างนี้ลุงจรูญโกรธมากก็เลยคิดว่ากูว่าจะไม่เอากลับ ได้ลอตเตอรี่คืนมาได้เงินคืนก็พอแล้วจบแค่นี้แต่ปรากฏว่าฝั่งครูปรีไม่จบก็เลยมีการฟ้องกลับเยอะแยะมากมาย ก็รวมๆไป คนที่เป็นตกเป็นจำเลยนี่ก็10 กว่าคน พวกพยานเท็จทั้งหลายนะคะแต่วันนี้ ทีมงานของสนธิ เอา คำพูดของปรีชาแล้วก็เชื่อว่าปรีชาเนี่ยถูกเรียกเงิน 2.5 ล้าน จากทนายตั้มนะคะ ปรีชาแล้วยังไม่พอไปไอ้พวยอีเถิก คดีน้องชมพู่เรียกเงินจาก FC ลุงพลป้าแตน3 ล้านบาทเพื่อทำคดีทั้งที่อันนี้เนี่ยอันนี้ดิฉันถึงบอกถึงว่า เป็นความห่วยของฝ่ายกล่าวหาจริงๆไอ้3 ล้านบาทเนี่ยนะคะไอ้พวยกับอีเถิกไปยกมือไหว้กลางรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอโทษขอโพยแล้ว แล้วก็ได้ บอกชัดเจนว่าไม่ได้เคยเรียกเงินอะไรทนายตั้ม แต่มีสิ่งที่ FC ของเขาพูดถึง แต่ไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์ได้เลย และไอ้ตัว FC ที่พูดถึงตอนนี้ก็ไม่รู้หายหัวหดหัวกันไปไหนหมดแล้วไม่มีใครโผล่ออกมาสักตัวหนึ่ง นี่แหละค่ะยิ่งฝ่ายกล่าวหายิ่งทีมของสนธิทำงานห่วยเอาแต่ข่าวพวกนี้มาลง มันยิ่งทำให้เห็นว่าการ หาเรื่องทนายตั้มมันเป็นความเจ็บแค้นส่วนตัวมันเป็นเรื่องอะไรที่รับใบสั่งมาจากใครหรือเปล่า คดีเบนซ์เรซซิ่งบอกว่ามีการเรียกเงินทำคดี20 ล้านบาท แต่พอไปถามแม่เบนซ์ตอนนี้บอก จำเรื่องนี้ไม่ได้และนึกไม่ออกจำไม่ได้ คดีหลานสาวสวถูก อมเงินสินไหม20 ล้านบาทใช้คำว่าอมเงินสินไหมผู้หญิงคนนี้ไปขอให้ทนายตั้มทำคดีทนายตั้มทำคดี แบบที่ไม่ได้เรียกค่าวิชาชีพนะคะ ศาลชั้นต้นยกฟ้องเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอา ข้อมูล อะไรล่ะ ข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์เอาใบรับรองจากโรงพยาบาลแล้วเข้าไปตรวจแล้วเป็นการข่มขืนอะไรอย่างนี้จริงมีร่องรอยอะไรพวกเนี้ยไม่ได้เอาอันนี้ไปให้ศาลพิจารณา ก็เลยถูกยกฟ้องโดยยกประโยชน์แห่งความสงสัยอะไรอย่างนี้ให้ไป ผู้หญิงคนนี้ก็อุทธรณ์พอตอนออกมากล่าวหาทนายตั้มนี่ออกมากล่าวหาว่าถ้าได้เงินมาตัวเขาเองเขายินยอมพูดคุยกันกับทาง ฝั่งจำเลยที่เขากำลังอุทธรณ์ว่าอยากจบคดีแล้วก็จะเอาเงินแต่พอไม่ได้เงินก็เลยโกรธ วันนี้ก็มาหาว่าตัวเองถูกยกฟ้องเพราะว่าทนายทำงานไม่ดีไม่พาเขาไปหาหลักฐานซึ่งจริงๆ ตัวเองเป็นผู้เสียหาย จะรอแต่ฝั่งเดียวจะอ้างว่าไม่ได้ไปเอานั่นเอานี่เพราะว่าทนายไม่บอกไม่อะไรดิฉันว่ามันตลก เป็นคดีของตัวเองอย่างน้อยตัวเองก็ต้องใส่ใจนะคะ อย่างเรื่องหนึ่งบางปูอีกเหมือนกันที่เอามาลง โดนเรียกค่าทำคดี10 ล้านบาทตรงนี้ดิฉันว่าทนายตั้มได้อธิบายเคลียร์แล้วตัวหนึ่งเอง ในตอนนั้น10 ล้านบาทในตอนนู้นก็มีความพออกพอใจกับผลที่ทนายตั้มทำให้ได้โรงงานคืนมา มีการเลี้ยงฉลองมีการอะไรกันแต่วันนี้ดูเหมือนจะอยากได้เงินคืน คือดูเหมือนจะไม่มีเงินแล้วก็เลยอยากได้เงินคืนก็ออกมา อย่างตามที่สนธิบอกว่าใครเคยมีปัญหากับทนายตั้ม ให้มาหาเขาเขาจะช่วยนะคะ และก็นี่ก็คือคุณแซนกับคุณปอที่อยู่ใน คดีของแตงโมไหนคุณปอบอกว่าจะมีคลิปเสียงอะไรของทนายตั้มเมื่อไหร่จะเอาออกมาแฉสักทีหนึ่ง ภาพล่างสุดก็คือตำรวจสอบสวนกลางรวบทนายตั้มพร้อมภรรยากลางถนน หลังพบว่าพากันขยับหลบหนีแจ้งข้อหาหนัก เห็นไหมคะ ตำรวจเอง สารภาพว่าที่ต้องสกัดจับเพราะรถตัวเองเนี่ยแรงสู้รถทนายตั้มไม่ได้แต่เราไม่เห็นเลยว่าทนายตั้มถ้าตำรวจก็รู้ว่ารถสู้ไม่ไหวแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วทนายตั้มมีท่าทีอะไรที่จะแข่งจะขับหนีจะอะไรไหมทนายตั้มรู้อยู่แล้ว ว่าตำรวจตามอยู่ข้างหลัง ตำรวจตามตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความโอเวอร์เรื่องการไป ถ้าคุณไปร่วมมือกับคนอย่างไอ้พวยอีเถิกที่ศาลตัดสินแล้วกับคนอย่างปรีชาที่ศาลตัดสินแล้วเอามาดิสเครดิตทนายตั้มความน่าเชื่อถือมันมีไหมคะการทำงานของพวกคุณ ความน่าเชื่อถือมีหรือเปล่านี่แหละค่ะที่ดิฉันบอกว่ามันเป็นอะไรที่ประหลาดดีเหมือนกันสำหรับคดีนี้ ผู้กล่าวหาเนี่ยเปลี่ยนข้อมูลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจาก71มา39ข่าวที่ออกมาแต่ละอย่างมันเวอร์วังเดี๋ยวคลิปต่อไปดิฉันจะเอามาเล่าให้ฟังว่า มันเวอร์วังอย่างไรไอ้ข่าวที่ออกมาไปให้ข่าวในตอนแรกให้มันดูเวอร์วังให้คนเกลียดทนายตั้มแต่ข่าวจริงๆมันเรื่องจริงๆมันไม่ใช่ทำไมถึงมีข่าวเวอร์วังออกไปคิดดูให้ดีๆค่ะ ครูปรีชาได้พูด โฟนอินกับไอ้ห้อยเอาไว้นะคะว่าจะเอาข้าวผัดโอเลี้ยง ไปเยี่ยมทนายตั้มกับเมียและปรีชาวันนี้ก็ไปหาแสงไปหิวแสงไปจริง อย่าลืมนะว่าคดีที่ยังอยู่กับหมวดจรูญยังไม่จบงวดก่อนที่จะไปฟังคำพิพากษาตัวเองขอเลื่อนอ้างว่า ประสบอุบัติเหตุแล้วตอนนี้ร่างกายเหมือนกับคือไปฟังคำพิพากษาไม่ได้ก็เลื่อนแต่วันนี้ไอ้เวรนี่เดินปลอปลอปลอค่ะแล้วสื่อก็ให้ความสนใจ คนที่ทุกคนแทบจะทั่วประเทศไทยเคยเกลียดและก็ด่าทออย่างปรีชา วันนี้เวลาเขาหิ้วข้าวผัดโอเลี้ยงไปเยี่ยมทนายตั้มทุกคนชื่นชมปรีชา ทุกคนชื่นชมคนที่ออกมาโกหกมาโกงหน้าด้านๆสร้างเรื่องทุกอย่าง ถ้าเราจำกันได้ในตอนหวย30 ล้านนั่นน่ะ ทุกคนชื่นชมทนายตั้มด่าปรีชา วันนี้ทุกคนชื่นชมปรีชา แล้วก็ด่าทนายตั้ม โลกเราทุกวันนี้จะหา ได้ดังดิฉันสักกี่คน ที่ยังยืนอยู่ในจุดเดิมแล้วก็มองทุกอย่าง ด้วยตรรกะและเหตุผล ถ้าผิดจริงตั้มก็ต้อง รับโทษไป แต่ในส่วนตัวในอย่างที่เห็นในการวิเคราะห์ที่ผ่านมาเรื่องราวทั้งหมดดิฉันเชื่อว่า สิ่งที่ทนายตั้ม พูดเป็นความจริงและทนายตั้มรับมือเรื่องนี้ได้ ใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ดิฉันเชื่อค่ะ